สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมนะครับผมแท็บ NEVERDRY นะครับและวันนี้นะครับเราออกมาเที่ยวกันที่นี่ครับ Varapa Wake Park ครับผมวันนี้ NEVERDRY ของเรานะฮะมาออกบูธ ตรงนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ต่างๆของ NEVERDRY นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยงานแข่งบอกเลยว่ายังเดือดเลยนะครับเขากำลังแข่ง wakeskate กันนะครับอยากจะรู้ว่าบรรยากาศงานเป็นยังไงใช่ไหมครับตามผมมาเลยครับผม นี่เลยไฮไลท์ของ Varapa Wake Park นะครับก็คือวลาบานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับตามมาตามมาตามมาเอาสวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ชื่ออีฟนะคะ
อีฟนะครับบรรยากาศเป็นไงครับวันนี้
บรรยากาศก็ดีค่ะ อาหารของกินหลากหลาย เลือกไม่ถูก <laughs> ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะเลือกอันไหนก่อนดีโอเคนะครับมีอะไรจะฝากถึงคนดูไหมครับ
IG ก็มินิอีฟซี่นะคะ
ใครที่สนใจจะติดตามน้องอีฟนะครับก็ไปติดตามได้นะครับผม นี่นะครับน้องคิมนะครับเจ้าของ
สวัสดีครับ
วรภาเวกพาร์ควันนี้จัดงานอะไรครับเนี่ยวันนี้ช่วยแนะนำหน่อย
วันนี้ชื่องานชื่อ Legend of Varapa นะครับ co กับ Cabana Wakeskate ครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เยอะขนาดนี้มีอะไรที่อยากจะฝากถึงที่นี่บ้างครับที่วรภา
ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเชิญได้ครับที่วราภาครับมีมากกว่าการเล่น
ผม
wake ครับ
ใครที่สนใจอยากจะเล่น wake นะครับก็มาเยี่ยมเยือนบึงน้องคิมได้
ใช่ครับ ขอบคุณพี่แต๊บมากครับ
สวัสดีครับอยากให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมหลิวสัญญาครับผม
การแข่งในรอบเมื่อกี้ครับเป็นยังไงบ้างครับช่วยอธิบายนิดนึง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับ
ตื่นเต้นนิดนึงนะครับแล้วคิดว่าบรรยากาศงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ดีครับเจอเพื่อนๆชาว wakeskate
สนุกสนานนะครับครับผมและมีอะไรที่อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่ดูอยู่ไหมครับ
IG ครับหลิวสัญญาครับ
คนที่อยากจะไปติดตามน้องหลิวนะครับก็ติดตามทาง IG ของน้องได้เลยนะครับ
ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหนี่เรากลับมาเจออีกแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่แดนโอ้โห
ครับ เ
วันนี้มาทำอะไรครับผม
ผมเป็นกรรมการวันนี้นะครับ
โอ้โหเป็นกรรมการเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างตัดสินยากไหม
ก็มีคนเล่นดีมีคนที่ได้ชนะเขาก็ล้มบ้างสนุกมากครับ
โอ้โหถือว่าวันนี้แบบเจ๋งมากเลยนะครับผมสำหรับบรรยากาศงานในวันนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าคนเล่น wakeskate เยอะมากนะครับพี่แดน
ใช่ครับในประเทศไทยเรามีคนเล่น wakeskate เยอะมากเลยตอนนี้
แล้ววันนี้พี่แดนจะมาโชว์ scratch แผ่นไหมครับวันนี้ที่วรภา
ใช่ครับเดี๋ยวผมก็จะเล่น DJ Hotbox ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าพี่แดนเขาเปิดเพลงเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะครับผมนะฮะ
Let's go.
Let's go เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศในวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะถูกใจกันแน่เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาอุปกรณ์เครื่องเล่นพกพานะครับอย่างวินนะฮะสามารถเอาไปเล่นในที่ส่วนตัวแบบชายทะเลหรืออ่างน้ำนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับหรือถ้าที่บ้านของคุณนะครับมีที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับบึงเวกนะครับสามารถเอา system ของ NEVERDRY เป็น2เสาเหมือนที่เราแข่งกันอย่างนี้นะครับไปลงได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับสำหรับ EP หน้านะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับฝากรบกวนติดตามทางช่องผมด้วยนะครับแท็บ NEVERDRY นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ